สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไมค์จะพามาชมพิพิธภัณฑ์เมืองอัญมณี จะมาดูการทำพลอยของคนบ่อไร่ในสมัยก่อน จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่บีนะคะ เป็นผู้ที่ดูแลพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ วันนี้เขาจะพาเราชมที่นี่กันนะคะ
ค่ะน้องไมค์อันนี้คือพิพิธภัณฑ์เมืองอัญมณีเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับการทำพลอยในอดีตของอำเภอบ่อไร่ พิพิธภัณฑ์นี้จะมีทั้งหมดเจ็ดห้องนะคะ ห้องนี้เป็นห้องที่หนึ่งคือห้องเกี่ยวกับการทำพลอย โดยที่ยังไม่มีเครื่องมือขนาดใหญ่เข้ามาช่วย คนทำพลอยจะใช้ชะแลงขุดลงไปเป็นหลุมขนาดเท่าคนน่ะลงไปได้นะคะ ความลึกแต่ละพื้นที่จะไม่เท่ากันบางทีก็ห้าหกเมตร ถ้าเป็นเหมืองใหญ่ๆเนี่ยก็บางทีก็ยี่สิบเมตรก็มีค่ะ แล้วก็คนจะมาจากทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ถ้ามาแสวงโชคเนี่ย แล้วก็หุ่นเนี่ย เห็นไหมคะหน้าตาจะหลากหลายมากเลย มีทั้งแบบคนเหนืออีสานภาคกลางภาคใต้นะคะ หลังจากที่เขาขุดแร่ขึ้นมาได้ตอนนั้นน่ะเขาจะใส่กระป๋องใช่ไหมคะ แล้วจะมีเครื่องมือในการช่วยนำแร่ขึ้นมา พอเขาได้แร่เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะใส่กระสอบ แล้วก็นำไปร่อนซึ่งเป็นห้องต่อไปค่ะ
พี่บีคะห้องนี้คือห้องอะไรเหรอคะ
หลังจากที่เราได้แร่พลอยข้างบนใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นดินปนกับแร่ปนกับพลอยมา เราจะยังไม่รู้ว่าแร่ที่เราได้นั้นจะมีพลอยหรือไม่ เราต้องทำการร่อนพลอยก่อนนะคะ นี่ก็คือการร่อนพลอย โดยเขาจะเอาแร่ที่ได้มาใส่ในตะแกรง แล้วก็ร่อนกับ น้ำนะคะ แบบนี้ใส่ไปใส่มาค่ะ แล้วที่ดินเนี่ยมันก็จะลงไปกับน้ำ แล้วในตะแกรงก็จะเหลือ ก้อนหินกับพลอยอยู่นะคะ อันนี้เจ้าของเนี่ยที่เขาจ้างคนอื่นทำจ้างคนอื่นขุดเนี่ยเขาก็ต้องมายืนคุมใช่ไหมคะ กันคนขโมยพลอยทิ้งค่ะ ห้องนี้คือห้องคัดแยกพลอย หลังจากที่เมื่อกี้เรา ได้พลอยจากก้อนหินที่อยู่ในตะแกรงแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาใส่กระสอบ แล้วก็มาคัดแยกที่บ้านอีกทีนึงค่ะ ก็จะมีก้อนหินก็จะมีพลอยอยู่ปนกันนี้นะคะ ซึ่งห้องนี้เขาจะไม่ค่อยจ้างใครละ เพราะมันใกล้ชิดพลอย ก็ทำในขณะของหุ้นส่วนกันนะคะ เนี่ย แล้วก็เป็นครอบครัว ส่วนห้องหนึ่งห้องสองเนี่ยยังจ้างคนอื่นทำอยู่ แต่ห้องนี้จะไม่จ้างใครละ
อันนี้เขาทำอะไรกันเหรอคะพี่บี
อันนี้เป็นการทำเหมืองพลอยแบบมีเครื่องจักรเข้ามาช่วย เป็นเครื่องแยก นะคะ จะเห็นว่าจะใช้คนงานเยอะขึ้น แต่ว่า ห้องที่หนึ่งห้องที่สองอ่ะ ก็จะเอามารวมกันเป็นห้องนี้เลยค่ะ แต่ว่าคนทำเหมืองก็ต้องมีฐานะมีตังค์นะคะ เขาใช้ทุนสูงมากค่ะ จากที่ใช้มือคนขุดก็ใช้รถแมคโครขุด จากที่ใช้ตะแกรงร่อนก็ใช้เครื่องจักรในการร่อนแทนค่ะ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายสูง แต่ก็ให้ สามารถจะขุดแบบพื้นที่ได้กว้างๆมากๆเลยค่ะ นะคะหลังจากที่เราคัดแยกพลอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเหลือแต่พลอยนี้เราก็เอามาขายที่ตลาดนะคะ คนนั่งเนี่ยคือคนซื้อแต่พี่บีเป็นคนนั่งพี่บีก็จะเป็นคนรับซื้อพลอย คนเจ้าของพลอยเนี่ยเขาก็จะเอาพลอยมาวาง แล้วก็ต่อรองราคากัน ถ้าแบบอ่าเขายังไม่ถูกใจเจ้าของพลอยก็จะเก็บพลอยกลับคืนแล้วก็ไปวางโต๊ะอื่นต่อไปค่ะ
อันนี้เขาหุงข้าวกันเหรอคะพี่บี
อันนี้เป็นการเผาพลอยจ้ะเขาจะเอาพลอยที่ได้มาใส่ในเบ้าที่น้องเห็นนะคะสองชั้นก่อนค่ะ แล้วก็ปิดด้วยปูนขาวหรือว่าปูนซีเมนต์แล้วก็นำไปเผา ซึ่งตอนแรกๆน่ะจะเป็นเตาเผาแบบเปิดโล่งแบบนี้มันซึ่งมันจะควบคุมอุณหภูมิได้ลำบากมาก เขาก็เลยพัฒนาเป็นเตาตัวนู้นค่ะ อันนี้คือเตาเผาพลอยสมัยโบราณนะคะ ข้างในจะมีกระป๋อง เราจะเอาเบ้าเมื่อสักครู่นี้วางข้างในค่ะ แล้วก็ใส่ฟืนข้างล่าง จุดไฟแล้วก็อบอยู่ในเนี่ยค่ะหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน แต่ปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้เตาแบบนี้แล้ว ใช้เป็นเตาไฟฟ้าตั้งเวลาเรียบร้อยเลยเนี่ยง่ายขึ้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะน้องไมค์คือการเจียระไนพลอย ขั้นตอนสุดท้ายของของการทำพลอยละ เราเผาเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาเจียละ เพื่อจะเป็นอัญมณีที่สวยงาม โดยการเจียจะมีสองแบบ ถ้าพลอยที่เราได้มาเม็ดมันดำเม็ดใหญ่ แต่ว่าน้ำทึบไม่สวยมีรอยแตกร้าว จะทิ้งก็เสียดายใช่ไหมคะเขาก็จะเจียแบบหลังเบี้ย หลังเบี้ยคือนูนๆเรียบๆน้องเคยเห็นหยกไหมคะหยกก็จะเจียแบบเรียบๆนูนๆอย่างนั้นนะเป็นหัวแหวน ส่วนถ้าเกิดพลอยเม็ดไหนน้ำงาม ก็จะเจียแบบเหลี่ยมแบบนี้ค่ะแบบเหลี่ยม แบบไหนราคาดีกว่ากันแบบเหลี่ยมนะคะ ราคาดีกว่ากันค่ะ
พี่บีคะแล้วคนที่อยากจะเข้าชมที่นี่ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วเปิดวันไหนบ้างคะ
ค่ะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ คนไทยถ้าเป็นคนโตคนละยี่สิบบาท แล้วถ้าเป็นเด็กก็คือสิบบาท ส่วนต่างชาติผู้ใหญ่นะคะสามสิบบาท เด็กสิบห้าบาท เราเปิดตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์ คือปิดทุกวันจันทร์นะคะ ยกเว้นจันทร์ที่เป็นนักขัตฤกษ์ก็จะเปิดด้วยค่ะ ประมาณเก้าโมงถึงสี่โมงครึ่งอะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์เมืองอัญมณี น้องไมค์หวังว่าทุกคนจะได้สาระความรู้กันในวันนี้นะคะ แล้วสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวชมการทำพลอยของคนบ่อไร่ณเมืองอัญมณีเชิญมาชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้น้องไมค์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ